เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉัน นางสาวศุภมาส โสชัยยันต์ นักศึกษาสาขาวิชาการสอนภาษาไทย ชั้นปีที่สอง คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ดิฉันเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า บ้านไผ่ ตำบลหมูม้น อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด คติพจน์ของดิฉันคือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วอนาคตจะดีเอง ปณิธานของดิฉันในการเป็นครูคือ ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ อีกทั้งสอนศิษย์ให้เป็นคนเก่งและเป็นคนดี พร้อมด้วยคุณธรรมจริยธรรม ขอบคุณค่ะ